โรงเรียนรัตนบุรี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประเภทสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2493 โดยสร้างที่สวนญี่ปุ่นชื่อเดิมว่า โรงเรียนรัตนบุรี สร7 พุทธศักราช 2540 กรมสามัญศึกษาได้อนุมัติให้รวมโรงเรียนมาอยู่ที่สนามบินเก่าในเนื้อที่ 100 ไร่ ตราประจำโรงเรียน เสมาธรรมจักรครอบพานดวงแก้ว คติธรรม ปัญญานารานังรัตนัง หมายถึงผู้มีปัญญาเปรียบประดุจมีแก้วสารพัดนึก สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง สีน้ำเงิน เป็นสีแห่งความตั้งมั่น อดทน สีเหลือง เป็นสีแห่งความสว่างและความดี อักษรย่อ รบ วิสัยทัศน์ภายในปี 2567 โรงเรียนรัตนบุรี เป็นองค์กรคุณภาพมาตรฐานระดับสากล ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน อัตลักษณ์ วินัยดีมีจิตอาสา เอกลักษณ์ ศิลป์ วัฒนธรรม วัฒนธรรมองค์กร เรารักรบ บริหารงานโดย นายยันยงวงศ์คำจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี
ที่มาของสภานักเรียน สภานักเรียนโรงเรียนรัตนบุรี จะมีที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามระเบียบของโรงเรียน ทางโรงเรียนจะประกาศรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยรับสมัครเป็นพรรค จากนั้นจะประกาศรายชื่อผู้ลงสมัคร รายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง และดำเนินการหาเสียงหน้าเสาธง รายละเอียดโครงสร้างสภานักเรียนโรงเรียนรัตนบุรีดังต่อไปนี้ ตำแหน่งของสภานักเรียน นายธีทวัฒน์เชื้อเดิม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/4 ประธานสภานักเรียน หน้าที่การทำงาน แบ่งหน้าที่การทำงานตามจุดต่างๆในพื้นที่ เพื่อรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน และอำนวยความสะดวกให้นักเรียนในโรงเรียนรัตนบุรี โครงการของสภานักเรียน โครงการสภานักเรียนโรงเรียนรัตนบุรี ร่วมกับชุมชนและองค์กรต่างๆ ได้สร้างโครงการมากมายขึ้น เพื่อเสริมสร้างความสามัคคี การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ และรู้จักการทำงานร่วมกันมีดังนี้ 1. วันงดสูบบุหรี่ 2. วันยาเสพติด และคณะกรรมการสภานักเรียนยังมีโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านกีฬาและนันทนาการอีกด้วย เช่น โครงการสร้างเสริมสุนทรียภาพทางดนตรี โครงการ RBE Sport Tournament และกิจกรรมกีฬาสีภายในเป็นต้น พัฒนาศักยภาพ เป็นกิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของสภานักเรียน ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ 1. โครงการเยาวชนไทยไม่ลอกการบ้าน ไม่ลอกข้อสอบ 2. โครงการฝึกอบรมต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษา 3. โครงการร่วมกันทำความดีเพื่อแผ่นดินเกิด ต้านยาเสพติด 4. โครงการวิตามินสมอง กรมบังคับคดีภายใต้โครงการโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ เป็นการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนรัตนบุรีและชุมชนในอำเภอรัตนบุรี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลืองานต่างๆ ทั้งในระดับโรงเรียนและชุมชน เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีจิตสาธารณะ วัฒนธรรม โรงเรียนรัตนบุรีได้มีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รวมถึงกิจกรรมที่สืบสานวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม และประเพณีของไทย เช่น วันวิสาขบูชา งานกฐินสามัคคี ทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ วันเข้าพรรษา เป็นต้น เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนรัตนบุรีได้มีการนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ภายในบริเวณโรงเรียน เช่น การขุดบ่อเลี้ยงปลา การปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกข้าวมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน เป็นต้น กิจกรรมเกี่ยวกับสถาบัน โรงเรียนรัตนบุรีได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม ปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนมีความรักชาติ สถาบัน และพระมหากษัตริย์ไทย เช่น กิจกรรมถวายราชสดุดี ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน องค์กร ชุมชน สังคม และบุคลากร ได้สร้างศิษย์รัตนบุรีให้เป็นผู้มีปัญญา เป็นคนดีของแผ่นดิน ออกไปรับใช้สังคม ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ โรงเรียนรัตนบุรี มีความมุ่งมั่นในการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อเตรียมเยาวชนให้ก้าวสู่ความเป็นมาตรฐานสากลต่อไป